ก็เตือนไปเนาะ เจ้าเนี่ยพากันมาจุดหรอบ่ จุดบ่หรอบ่
เบิดละ
จุดบ่หรอบ่ ไม่ใช่ที่จุดหรอบ่ ว่าแม่พอแล้วมาอ่านว่าอยู่บ่
บอกว่ากับหัวหน้าแผนมันมาว่า โอ้ย ตามผู้บ่าวนะ
เบิ่ง เบิ่งป๋า
ไม่เห็นมี
อ้าว หนึ่ง หนึ่งมาแล้ว
หนึ่งมาแล้ว
มาทันมา ยังคือบ่ตั้งตรงๆ เนี่ยวะ
ทะเบียนรถนั่นใช่เนาะ
ทะเบียนหยังครับนี่
หนึ่ง
ทะเบียน ทะเบียนหยัง
14 ตัวนี้ 14 8650 ตัวนี้
8650
เอา พี่กายออกตัวพ่วง 14
ออกตัวพ่วง 14
ออกทุกงวดแหละ
ออกทุกรอบ
ได้
ออกทุกปีเลย
ก็ได้ทุกคน เดี๋ยวมาดูต่อ
แม่นบ่
ได้เลขหยัง อ่ะ ป๋า
110
910 สิ
10 มาแล้ว
อ่ะ 10
แค่วันที่ 10
แค่วันที่ 10 วันที่ 9
10
โอ้ แม่นคัก
10 วันที่ 10
ฮะ
แม่น
เลขดีเด้นี่
ครับ
เลขดี อ้าว รัชกาลที่ 10 ไง
รัชกาลที่ 10
อ้าว ทำไมเลขดีแท้
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ 10
ใช่ด้วย
910 ใช่ไหม
ครับ
10 นี่
10
โอ้โห รัชกาล
แค่วันที่ 10 ด้วยอีกต่างหาก
เอาลองทายดูเลขท้าย ให้เป็น 109 ไป
ซื้อเพิ่นอยู่ซั่นบ่ เดี๋ยวบัดนั้นค่อยเอาไปแอบไปหันเด้อ
ครับ
10
ไปแอบไปข้างรถนั่นนะ
ครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวสิยก
ครับ 10
10 ครับ
แม่น
แม่น
กระจายจดใจจอดถึงสองสองนี่
มันสิมาไปจอดใส่สารกลางบ่
จอดอยู่
เทคนิคเขา
อ้าว 103 ครับ
103 แน่นอน
เลขรับ
103 แน่นอน
บุษบกไปรับเทียนพระราชทาน
ตายเกาะสายไฟสิก็ต้องขึ้นแล้วก็
นี่
แม่นครับ
อันนี้บ่ติดติ บ่น่าจะบ่ติดแบบเนาะ
เมื่อไหร่ครับรถลง
บ่ติดบ่ติดครับ พอปีกายนี่ดัน
มามามา เลย เลย ขวาเลยขวาเลย ขวาเลยขวาเลย ห่างห่างห่าง
ไม่ติดไม่ติด เขาวัดแล้ว
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยถ้าไม่เอานี่ออกมันก็ติดนิดเลย
เนียน
เบาเบาเบา
จอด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 
ไปไป
ไปจอดเรื่อย
ไปไป ไปเลย
ค่อยค่อยหยอดหยอดหยอด
ขูดขูดเอาค่อยๆ นิดนึง
เรื่อยเรื่อย
โอเคผลละ ผลอยู่ อ๋อบอครับ โอ้ครับเอาเบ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 า คันนี้ น่าจะ แรงกว่าเขา